สำหรับผมนะฮะหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ห่วยแตกที่สุดในรอบสิบปีของเฉินหลงเลยว่ะ สวัสดีครับผมมิติการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมไปรับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass คอเป็นหนังก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Railroad Tiger ใหญ่ ปล้น ฟัด Railroad Tiger นะฮะเป็นผลงานการกำกับของติ่งเซิงผู้กำกับที่เคยฝากผลงานร่วมกับเฉินหลงมาก่อนแล้วอย่าง Police Story สองพันสิบสาม นะฮะหรือว่าวิ่งสู้ฟัด สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับผมมาเรื่องนี้ก็ยังจะได้ร่วมงานกันอีกเหมือนเดิมนะฮะก็เคยร่วมงานกันมาแล้ว สองสาม เรื่องมั้งเห็นว่าอย่างนั้นนะครับผมก่อนดูเนี่ยก็รู้สึกว่าลังเลหน่อยๆนะฮะว่าจะเข้าไปดูไหมนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้บ้านเราเนี่ยกระแสดูเงียบๆนะฮะไม่ค่อยมีคนดูหรือยังไงนะฮะแต่เห็นว่าทางจีนเขาเนี่ยทำรายได้ถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นสถิติกันเลยอะว่างั้นเลยนะเลยลองดูสักหน่อยมันต้องมีดีมั่งเลยมั้งก็มาถึงในเรื่องย่อของ Railroad Tiger นะฮะสร้างจากเหตุการณ์จริงของกลุ่มนักรบที่ออกมาปฏิบัติการบนทางรถไฟในมณฑลซานตงอยู่ในช่วงเวลาปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะฮะระหว่างสงครามแปซิฟิกนั่นเองพวกเขาเนี่ยได้ออกปล้นเสบียงของกองทัพญี่ปุ่นโดยเหล่าทหารญี่ปุ่นไม่สามารถจะทำอะไรพวกเขาได้เลยชาวบ้านเลยขนานนามพวกเขาว่าพยัคฆ์รถไฟโดยสมาชิกส่วนใหญ่ในแก๊งเนี่ยเป็นพนักงานรถไฟที่สถานีรถไฟท้องถิ่นนะฮะนำโดยหม่าหยวนเฉินหลงของเรานี่เองพวกเขาเชื่อว่าแม้เป็นชาวบ้านธรรมดาพวกเขาก็สามารถทำสิ่งที่พิเศษสำเร็จได้นะฮะกระทั่งวันหนึ่งพวกเขาได้ช่วยเหลือทหารจีนนายหนึ่งโดยทราบว่ากองพันของตัวเองเนี่ยหวังจะระเบิดสะพานเพื่อตัดเส้นทางไม่ให้พวกญี่ปุ่นลำเลียงเสบียงไปยังทัพหน้าได้ทำให้กลุ่มเสือบินต้องทำการใหญ่ครั้งนี้ให้สำเร็จพวกเขาจะทำภารกิจสำเร็จได้หรือไม่ก็ต้องไปติดตามกันเองแล้วกันนะครับกับ Railroad Tiger ใหญ่ ปล้น ฟัดก็มาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวจริงๆนะบอกเลยว่านี่เป็นหนังที่ห่วยแตกที่สุดของเฉินหลงในรอบสิบปีที่บอกตอน intro เลยนะฮะสำหรับผมเนี่ยทุกปีที่ได้ดูหนังเฉินหลงเนี่ยจะมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะแต่เรื่องนี้โอ้โหสุดๆจริงๆคือแม่งไม่ผิดตัวผู้กำกับเลยจริงๆนะฮะเพราะเรื่องนี้เรื่องที่แล้วนะครับผู้กำกับคนนี้นี่แหละครับจำได้ดีเลย Police Story สองพันสิบสาม เป็นหนังที่โคตรห่วยเรื่องนึงสำหรับหนังของเฉินหลงเลยแบบว่าโอ้โหน่าเบื่อมากๆผมจำได้เลยว่าหนังเรื่องนั้นมันน่าเบื่อมากผิดคาดมากๆนะครับเพราะว่าวิ่งสู้ฟัดห้านะเป็นอะไรที่โคตรสนุกแล้วแบบมันแบบเหมือนแบบตั้งความหวังว่าวิ่งสู้ฟัดสองพันสิบสามจะต้องสนุกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำออกมาได้แบบหักดิบหักแนวมากและแบบเป็นเรื่องที่ผิดหวังมากๆสำหรับ หนังเฉินหลงเรื่องนั้นนะพอผู้กำกับคนนี้มากำกับหนังจีนบ้างนะฮะอย่างหนังจีนย้อนยุคเรื่องนี้บทหนังความน่าเบื่อของการเล่าเรื่องมันก็ยังเป็นหนังที่ดูน่าเบื่อคือเดิมเด๊ะๆเลยว่ะทรงเรื่องนี้มันเหมือนคล้ายๆเดิมแต่เรื่องนี้ดูไร้สาระกว่าด้วยเรียกได้ว่าเป็นหนังที่ดูแล้วน่าเบื่อเอามากๆนะฮะบทออกจะไปทางมั่วๆมั่วซั่วยิ่งช่วงชั่วโมงแรกเนี่ยเหมือนหนังจับจุดไม่ได้ด้วยซ้ำนะว่าจะเล่าอะไรจะเล่นอะไรแบบเนื้อเรื่องจะไปยังไงอะไรเงี้ยตัดไปตัดมาสลับฉากอยู่นั่นแหละคือแบบยังก็เป็นหนังตลกทุนน้อยยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะดูช่วงแรกเนี่ยยังแอบคิดว่าหนังไทยบางเรื่องยังดีกว่าหนังเรื่องนี้ซะอีกและส่วนใหญ่มุกที่เล่นในเรื่องเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของหนังเฮียเฉินหลงเนี่ยบางมุกเนี่ยดันแป๊กซะเยอะซะด้วยนะครับหนังเรื่องนี้เห็นเห็นกันจะๆเลยขนาดมีทีมงานพันธมิตรมาช่วยแล้วผมว่า มุกที่แต่ละตัวละครเล่นน่ะแป๊กด้วยเรื่องนี้โอ้โหมีหลายฉากมากๆนะฮะที่แป๊กในเรื่องเนี่ยผมว่าแบบหนังไทยนี่แป๊กแล้วหนังนี้ก็แป๊กได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแบบมาเทียบกับหนังไทยได้เลยนะหนังเรื่องนี้แต่ก็มีบางฉากที่ทำได้ฮาได้บ้างนะฮะแต่ก็ไม่เยอะนะฮะประมาณ สามสี่ ฉากและที่แย่และเซ็งมากๆเนี่ยโอ้โหหนังมีความยืดมากนะฮะบทยืดมากบทอืดบทยืดอะแบบหนังสองชั่วโมงกว่าแล้วบทมันน่าเบื่อขนาดนี้คุณคิดดูดิดูไปสองชั่วโมงกว่ามันจะนานขนาดไหนสองชั่วโมงกว่าบางเรื่องถ้าทำบทหนังดีเนี่ยมันเล่าเพลินแล้วแบบแป๊บเดียวหมดนะฮะแต่อันนี้บทน่าเบื่อสองชั่วโมงเนี่ยผมต้องทนดูในโรงคือจะคิดจะออกจากโรงจะเดินออกจากโรงไปก็เสียดายเงินนะครับคือความคิดนานๆทีผมจะคิดขึ้นมาได้ว่าแบบโอ้โหแบบอยากเดินออกจากโรงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่กล้าเดินสักทีผมไม่เคยหรอกครับดูหนังจนจบนะฮะไม่ว่าจะน่าเบื่อขนาดไหนผมก็ดูจนจบแบบอดทนดูได้มากจริงๆนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ขอสรุปง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นหนังเฉินหลงที่ผมว่าห่วยมากนะผมไม่ชอบเอาซะเลยนะฮะไม่สนุกแถมยังน่าเบื่ออีกต่างหากจะมีดีบ้างก็เรื่องฉากต่างๆอะไรเงี้ยที่ดูแบบมันย้อนยุคทีมเรื่องอะไรเงี้ยมันเข้ากับสงครามในยุคนั้นได้ดีเหมือนกันนะฮะแบบทำได้โอเคอยู่ก็พอจะมีดีในเรื่องฉากแอคชั่นท้ายเรื่องอ่ะที่แบบยังพอแบบดูแล้วมันก็โอ้ใช้ได้บ้างนะสนุกได้บ้างแต่เรื่องการเล่าเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยบทต่างๆการ ทำให้แบบดูแล้วมันสนุกเพลินกับเรื่องเนี่ยไม่มีเลยนะฮะที่ดูมาทั้งเรื่องมันลบล้างไม่ได้เลยกับพวกฉากแอคชั่นสนุกสนุกท้ายเรื่องนะฮะช่วง peak ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูเดือนนี้หนังของเฉินหลงก็จะมีอีกเรื่องนะฮะสำหรับกังฟูโยคะไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะแก้ตัวได้หรือเปล่านะก็ต้องดูด้วยว่าใครเป็นคนกำกับนะฮะถ้าได้ผู้กำกับดีก็สนุกไปแต่ถ้าได้ผู้กำกับไม่ดีก็เป็นแบบเนี้ยดูแล้วแม่งบทน่าเบื่อมากสำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้คะแนนไปเลยแล้วกันนะครับ สามเต็มสิบนะฮะปูเรื่องได้สุดแสนจะน่าเบื่อไปหน่อยนะฮะถ้าช่วงท้ายไม่สนุกเนี่ยผมอาจจะให้สองเลยก็ได้นะขี้เหร่มากอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแบบความแบบไม่ชอบล้วนๆใครชอบก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะเรื่องนี้ไม่มี spoil นะฮะคือแบบขี้เกียจ spoil ไม่รู้จะ spoil อะไรดีแบบ หาข้อมาพูดแบบขี้เกียจอะแบบไม่อยากพูดอะพูดง่ายเลยก็จบไปแล้วแล้วกันนะฮะกับการรีวิวหนังเรื่อง Railroad Tiger นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ทางช่อง YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะฮะไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ